เอาน้องนาเดียนาวาไปไหนนะนาเดียนาวา
นาวาเอากระเป๋า
โอ้โหพร้อมพร้อมพร้อม
พระเอกไม่เห็น
เร็วเอากระเป๋ากระเป๋านั่นแหละกระเป๋าหน่อย
พี่แกนไม่มาเลยพี่แกน
ว้ายพี่แกนเฮ็ดการบ้าน ถ้าทำการบ้านไม่เสร็จไม่ออกจากไปไหนเลย
ไม่ออกจากบ้านเลย
แมน
รับผิดชอบสูงมาก
คือถ้าทำการบ้านอะไรไม่เสร็จจะไม่ไปไหนเลย จะอยู่หน้าการบ้านอย่างเดียวเลย
คนบ่อยากมากไปเฮ็ดซ่าๆแล้วนะ
เออพี่
นะ ลุงมาแล้วก็ไปจากมาแล้วจ้า
เอาเพราะเป็นของจะโดนโอ้ยพี่นาเดีย
อ่ะพี่นาเดียไปไหนล่ะพี่นาเดีย
พี่นาเดียเรียนพิเศษ
โอ้โหยังนึกอยู่ไหนอาม
ยังได้ไปงานศพบ้านกระบอก
อืม
บ้านไหนอ่ะ
อยู่บ้านกระบอง
อ๋อตำรวจแล้วเหรอ
อ้าวตำรวจใครเป็นอะไร โอ้ที่ว่าตายแล้วบอกไอ้บุญน้อยใช่ไหมเสรีบุญน้อย ตายแล้วใช่ไหมนี่
ตายแล้วจ้ะ
โอ้โห
ของไม่ใช่อยู่วัดป้อม
หนึ่งอ่ะพี่เดียร้อง
พี่นาเดีย
โอ้ยผมก็ยังไม่หวี
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
หวีผมอยู่เลย
Happy birthday to you อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you
คนละเวอร์ชันเลย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอา
เป่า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 
เอาใครจะเป่า
อ่า
เอา
คุณตา
ขอ
คุณตาสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ข เป็น
ร่มโพร่มใจให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
จ้า
อยู่กับหลานๆไปนานๆ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆนะคะ
พาลูกหลานเที่ยวปิดเทอมนี้ด้วยตาตา
ครูอามเสียงหวานเสียงดีไว้ครูอามเนี่ย
จับจับจับ
เดี๋ยวเอาหนึ่งสอง
Happy birthday to you
นาวามองกล้อง
อ่ะตาเป่า
อ่ะ
มาเป่านะมา
อ่ะคนเป่าหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เอา
อืม
เอาเอา
เ
เย้
เก่งมากนาวา
น้องเป่าไม่ดับเลยพี่
อ่าเอาช้อนมานาวา
อ่า
ช้อนมา
มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย โอ้เนื้อลาบปลา
อะไรลูกเขียนใช่ไหมอ๋อพี่เดียวไม่เป็นไร
มีเนื้อ
แม่นั่งให้คลิปไหม
อืมโอ้ มีไข่
มาบ่
หึบ่เดี๋ยวอยากนึกกินเอาหัวหน้าเบิร์ดไปใส่แล้วเมื่อกี้
ตาหนึ่งคำก่อน
อืม
แบบนี้ได้แบบนั้น
Happy birthday อ่าโอเค
คุณตาตีสิตาสามจะไหนคุณตา
กลับมาหอมตาตาด้วย
อ่า
อ่ะใครจะป้อนป้อนตาตา
Happy birthday ด้วย
ครับใครจะป้อนตาตามาว่า
Happy birthday ทางโทรศัพท์ จ้าจ้า
เยี่ยม
อ่ะคุณตาตักก่อน
อ่าโอเคครับ สวัสดี